ภาครัฐเร่งแก้ปัญหาภัยแล้งในหลายพื้นที่ครับ ส่วนที่บ้านกุดหว้าที่อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นั้นมีการใช้พลังงานแสงอาทิตย์ดึงน้ำใต้ดินมาแก้ปัญหาภัยแล้งซ้ำซาก ที่บ้านกุดหว้าตำบลกุดหว้าอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์เป็นหนึ่งในสามสิบพื้นที่โครงการทั่วประเทศที่มีระบบสูบน้ำบาดาลด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ดึงน้ำใต้ดินขึ้นมาใช้ประโยชน์ให้เกษตรกรมีน้ำใช้ในการเพาะปลูกพืชสร้างรายได้ในช่วงหน้าแล้งและแก้ปัญหาภัยแล้งซ้ำซากในพื้นที่หลังจากที่ผ่านมาต้องอาศัยน้ำฝนเป็นหลักในการทำเกษตรกรรม
ไปเจอแล้งไม่มีน้ำแล้วก็จบ แล้วพี่น้องก็ดีใจมากที่ที่เห็นบ่อบาดาลนี่แหละ แล้วต่อไปก็จะขออีกอยู่ไปเป็นกั้นฝายกั้นอะไรต่อไป
โครงการพัฒนาแหล่งน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรด้วยเทคโนโลยีชั้นสูงเพื่อส่งเสริมการเกษตรแปลงใหญ่สามารถช่วยเหลือพื้นที่เกษตรกรรมกว่า เจ็ดร้อยหกสิบ ไร่ เกษตรกรได้รับประโยชน์ สี่สิบแปด รายได้ปริมาณน้ำถึงกว่า สองแสน ลูกบาศก์เมตรต่อปี
ให้กับพี่น้องเกษตรกรในการที่จะนำน้ำจากใต้ดินเนี่ยขึ้นมาใช้ และเราก็มีระบบกระจายน้ำที่สามารถกระจายน้ำไปไกลได้ถึง สามถึงสี่ กิโลทำให้การทำการเกษตรในบริเวณนี้เนี่ยจะมีทั้งความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็ยังมีการประหยัดต้นทุนของการใช้น้ำด้วยนะครับ ดังนั้นสำคัญที่ว่าจากนี้ไปทางองค์กรปกครองท้องถิ่นทางอบต.จะต้อง คอยดูแล
บริเวณแห่งนี้นะครับไม่มีน้ำผิวดิน ประชาชนที่อยู่บริเวณนี้หรือใกล้เคียงก็สามารถนำน้ำเนี่ยเป็นระบบท่อ ซึ่งทางกรมเนี่ยได้ต่อไปให้ประชาชนทุกครัวเรือนใน สี่สิบสาม ครัวเรือน เจ็ดร้อยหกสิบห้า ไร่ครับ น้ำนี่ต่อต่อบ่อนะครับ บ่อหนึ่งสูบได้ สิบห้า คิว ประมาณ สิบห้า คิวต่อชั่วโมงครับ
สำหรับโครงการนี้ใช้ระบบพลังงานแสงอาทิตย์ขนาด ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ พร้อมติดตั้งเครื่องผลิตไฟฟ้าขนาด สิบ กิโลวัตต์ สามารถสูบน้ำบาดาลขึ้นมาได้มากถึง สิบสอง ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง มีระยะในการส่งน้ำไกลถึง สาม กิโลเมตร